สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับวันนี้กาก้าพารวยก็มาพร้อมกับเหรียญสวยๆชนิดราคา 2 บาทนะครับที่มีคำถามนะครับหลายๆคำถามอ่าแล้วก็มีข้อสงสัยหลายๆท่านที่สงสัยในเหรียญ 2 บาทที่มีหลายๆเว็บไซต์หลายๆช่องนะครับที่เขาประกาศรับซื้อกันในราคาหลักพันหลักหมื่นนะครับส่วนวันนี้ราคาหลักพันหลักหมื่นนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปรับข้อมูลพร้อมๆกับกาก้าพารวยนะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยเรื่องเหรียญ 2 บาททั้ง สาม ปีพศนี้นะครับ กาก้าพารวยก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องกาก้าพารวยด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงใจให้กับกาก้าได้นำข้อมูล ต่างๆ ทำคลิป ต่างๆออกมาให้พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับได้รับชมและได้รับข้อมูลในการเก็บสะสมเหรียญนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดข้อมูลต่างๆจากช่องกาก้าพารวยนะครับเดี๋ยวกาก้าจะหาข้อมูลตามที่พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานั้นต้องการนะครับรับข้อมูลเดี๋ยวกาก้าจะสรรหาข้อมูลต่างๆเอามาฝากทุกๆท่านในคลิปต่อๆไปนะครับ เอาละวันนี้นะครับเรามาลงรายละเอียดกันว่าเหรียญ 2 บาท ที่เขาบอกว่าราคา สามพัน สี่พัน บาทหรือ หนึ่งหมื่น บาทที่เขาประกาศรับซื้อกันในเว็บไซต์ต่างๆนะครับวันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันนะครับ เราไปเหรียญแรกก่อนนะครับเหรียญ 2 บาทสีเงินนั่นเองนะครับซึ่งเหรียญ 2 บาทสีเงินนั้นมีการผลิตตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ไปจนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน สาม รุ่นนะครับ สาม ปีพศนั่นเองนะครับ ซึ่งแต่ละปีพศนั้นราคาการประเมินนั้นถือว่ามีความที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับในราคาการประเมิน ยู เอ็น ซี นะครับส่วนปีใดนะครับที่จะมีราคาสูงนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้ได้รับข้อมูลกันแน่นอนนะครับและตัวที่บอกว่ามีราคา สามพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนั้นนะครับที่หลายๆเว็บไซต์ที่เขาทำ ประกาศรับซื้อกันนั้นนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับมีจริงหรือเปล่านะครับอันนั้นนะครับก็ต้องขอฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานั้นกลับไปชมคลิปเขาว่าเขาต้องการแบบไหนนะครับ ส่วนเหรียญแรกนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญ 2 บาทนะครับเป็นเหรียญกระสาบโลหะไส้เหล็กชุบนิกเกิลนะครับ รุ่นนี้จะเป็นโลหะไส้เหล็กนะครับชุบนิกเกิลนิกเกิลก็คือสีเงินนี้นะครับอ่านิกเกิลจะเป็นสีเงินนะครับอ่าด้านในนั้นก็จะเป็นไส้เหล็กนั่นเองนะครับอ่าผสมเหล็กนั่นแหละนะครับเป็นไส้เหล็กอ่าซึ่งเหรียญรุ่นนี้แม่เหล็กนั้นก็จะดูดติดนะครับอ่าเหรียญ 2 บาทนิกเกิลนะครับ ก็จะแม่เหล็กนั้นสามารถดูดติดได้นะครับ เหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นี้นะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า มิลลิเมตรนะครับน้ำหนัก สี่จุดสี่ กรัม ส่วนจำนวนการผลิตนั้นผลิตออกมาทั้งสิ้น หกสิบ ล้านเหรียญนะครับ หกสิบ ล้านเหรียญนั่นเองนะครับส่วนราคาประเมิน ยู เอ็น ซี นั้นก็ถือได้ว่ามีความสวยงามในเหรียญรุ่นนี้นะครับ การซื้อขายนะครับของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นี้นะครับอ่าเอาตามตลาดก่อนนะครับตามตลาดทั่วไปนั้นนะครับ อ่าก็ ที่กาก้าพารวยได้ หารวบรวมข้อมูลนะครับในเหรียญ 2 บาทนี้นะครับเขาซื้อขายกันอยู่ที่เหรียญหนึ่งก็ประมาณ สิบ บาทนะครับประมาณไม่ถึง สิบ บาทด้วยซ้ำนะครับ เจ็ดแปด บาทนะครับ อ่าของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับอ่าราคาก็อยู่ประมาณนี้นะครับส่วน อ่า ยู เอ็น ซี นะครับที่เขารับขายกันเป็นหลอดเป็นถุงนั้นก็จะราคาสูงขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ อ่าซึ่งเป็นเหรียญ 2 บาทนิกเกิลนั่นเองนะครับก็ราคาก็ยังไม่สูงเท่าที่ควรนะครับของปีพศ สองพันห้าร้อย สี่สิบแปด นะครับส่วนที่เขาประเมินราคา ยู เอ็น ซี ไว้นะครับอ่าซึ่งการประเมินนั้นก็เป็นทางกรมธนารักษ์นั้นเขาทำการประเมินจาก ระบบหมุนเวียนของเหรียญกระสาบนะครับอ่านั่นก็คือการประเมินเหรียญ ยู เอ็น ซี นั่นเองนะครับ ยู เอ็น ซี ที่เขาประเมินเอาไว้ก็ตกไปเหรียญหนึ่งห้าสิบ บาทนะครับนั่นก็คือเหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญ 2 บาทนะครับที่ ความพิเศษนะครับของเหรียญ 2 บาทนี้ก็ถือได้ว่าน้อยมากๆนะครับในความพิเศษของแต่ละเหรียญนะครับถือว่าน้อยนะครับส่วนใหญ่ก็เพียงแค่ เป็น ขอบซ้อนเท่านั้นเองนะครับขอบซ้อนเท่านั้นเองก็ยังไม่มีอะไรที่ผิดแปลก ไปจากปกติเลยนะครับที่ มีข้อมูลมานะครับส่วนเหรียญของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบเก้า นะครับเหรียญ 2 บาท ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับผลิตออกมาทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย เหรียญนะครับอ่านี่ก็คือปี สี่เก้า นะครับ วงขอบนั้นเป็นเฟืองสลับเรียบนะครับคล้ายๆกับเหรียญ 10 บาทนั่นเองนะครับคล้ายๆกันนะครับส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระเจดีย์นะครับว่า พระเจดีย์วัดพระธาตุดอยสุเทพนั่นเองนะครับด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ อ่าก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความสวยงามนะครับที่เขายกเลิกก็ มันเป็นเหรียญที่คล้ายๆกับเหรียญหนึ่งบาทนั่นเองนะครับก็เลยทำให้การสับสนของอ่าประชาชนนะครับที่ใช้สอยในอ่าในชีวิตประจำวันนะครับในตลาดหมุนเวียนนะครับอ่าก็จะเกิดความสับสนระหว่างเหรียญหนึ่งบาทกับเหรียญ 2 บาทเท่านั้นเองเขาก็เลยยกเลิกเหรียญ สีเงินนะครับ 2 บาทสีเงินนี้เพื่อที่จะทำเป็นเหรียญ 2 บาทสีทองนะครับอ่านั่นก็เป็นโจทย์อีกโจทย์หนึ่งที่ เราจะคุยกันวันนี้นะครับในเหรียญ 2 บาทนะครับ ส่วนอีกเหรียญสุดท้ายนะครับ เหรียญสุดท้ายนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญ ของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่เป็นโจทย์กับเหรียญ 2 บาทสีทองนะครับที่หลายๆท่าน ติดต่อสอบถามมานะครับว่ากาก้าเหรียญ 2 บาทสีทองปี ห้าสิบ เขามีจริงหรือเปล่านะครับ อ่าอันนี้ กาก้าก็ขอตอบ ในความเป็นจริงนะครับในความเป็นจริงในข้อมูลที่เรามีจริงนะครับว่าเหรียญ 2 บาทสีทองที่เขาประกาศรับซื้อกันในราคา สามพัน สี่พัน บาทนั้นนะครับ อ่า ของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั้น ไม่มีข้อมูลในการผลิตนะครับไม่มีข้อมูลในการผลิตส่วนที่ มีประกาศออกมารับซื้อนะครับมีการรีวิวนั้นก็ พี่ๆน้องๆก็ไป เปิดรับข้อมูลในช่องของเขานะครับว่าเอ๊ะมัน จริงเท็จมากน้อยขนาดไหนนะครับ ว่า มันจะมีจริงหรือปี ห้าสิบ ของเหรียญ 2 บาท สีทองนะครับ เพราะว่าเหรียญ 2 บาทสีทองนั้นเขาผลิตตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นไปนะครับ ส่วนเหรียญ 2 บาทสีเงินนั้น ผลิตตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย สี่สิบแปด สี่สิบเก้า และปี ห้าสิบ นั่นเองนะครับ อ่า ก็ไม่มี ยอดการผลิตหรือว่าไม่มีข้อมูลที่มีการผลิตเหรียญ 2 บาทสีทองในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ อ่า เข้าใจตรงกันนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับ สงสัยนะครับ ก็สามารถเข้าไปติดต่อสอบถามกับ อ่า เจ้าของช่องเขาได้นะครับ ว่าความเป็นจริงแล้วเป็นอย่างไรนะครับ แต่ส่วนข้อมูลแล้วก็ตามที่กาก้าได้แจ้งกับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับ อ่า ก็ไปตามข้อเท็จจริงกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ มากน้อยขนาดไหนนั่นเองนะครับ ส่วนเหรียญของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ผลิตออกมาทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบสองล้านหนึ่งแสนห้าพันหนึ่งร้อย เหรียญนะครับ นี่ก็คือยอดการผลิตของเหรียญ 2 บาท ปี ห้าสิบ นะครับ ซึ่งเหรียญ 2 บาทนี้นะครับ น้อยมากเลยทีเดียวที่จะมีเหรียญที่พิเศษนะครับ อ่า น้อยมากๆเลยทีเดียวนะครับ ส่วนที่มีนั้นก็จะเป็นเหรียญที่ปกติเสียมากกว่านะครับ อ่า ปกติเสียมากกว่าราคา ยู เอ็น ซี นั้นนะครับ ของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ที่มีการประเมินเอาไว้นะครับ อ่า ก็ ราคา ยู เอ็น ซี นั้นตกไป สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเหรียญนะครับ แต่ นะครับ แต่การซื้อขายนะครับ การซื้อขายของเหรียญชนิดราคา 2 บาทนะครับ อ่า ก็ตามตลาดแล้วนะครับ ตลาดทั่วไป ตลาดขายเหรียญทั่วไปนะครับ ก็ซื้อขายกันเพียงแค่ไม่กี่บาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วน อ่า ร้านใหญ่ๆ หรือว่าส่วนตามเว็บไซต์ต่างๆนั้น ก็ยังเห็นว่าการซื้อขายนั้นเพียงแค่หลักสิบนะครับ เพียงแค่หลักสิบ อ่า ก็ยังไม่สูงเท่าที่ควรนะครับ ก็เพียงแค่หลักสิบเท่านั้นเองนะครับ ในตลาดการซื้อขายนะครับ อ่า เหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับ อ่า ก็ยังราคาไม่สูงเท่าที่ควรนะครับ ส่วน ที่เขาประเมินราคากลางเอาไว้คือราคา ยู เอ็น ซี นั้นนะครับ อ่า อันนั้นก็เป็นราคา เพียงแค่เริ่มต้นเอาไว้นั่นเองนะครับ อ่า นี่ก็คือเหรียญชนิดราคา 2 บาททั้ง สาม ปีพศนะครับ ที่กาก้าได้นำข้อมูลเอามาพูดคุยกันนะครับ ส่วนเหรียญ 2 บาทสีทองปี ห้าสิบ นั้นนะครับ จะมีจริงหรือไม่ นะครับ พี่น้องก็ลองหากันดูแล้วกันนะครับ ว่าจะมีในท้องตลาดหรือเปล่านะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สีทองนะครับ ส่วนข้อมูลนั้นกาก้าก็ยังยืนยันว่ามีเพียง สีเงินเท่านั้นเองนะครับ ส่วนสีทองก็จะเป็นปี ห้าหนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ เอาล่ะนะครับ สำหรับคลิปนี้กาก้าพารวยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ